โรงเรียนเทศบาลสองวัดสมอราย ขอนำเสนอการแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ชุดรำเรียกขวัญเข่าโคราช ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากการประกอบพิธีกรรมการเรียกขวัญเข่า ซึ่งเป็นความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณ ในช่วงระยะเวลาที่เขากำลังตั้งท้อง การเรียกขวัญเข่าคือการเรียกขวัญแม่โพสพให้มาอยู่กับต้นเขา เพื่อที่รวงเขาจะได้อุดมสมบูรณ์ จึงได้เกิดชุดการแสดงนี้ขึ้น ซึ่งชุดการแสดงนี้สื่อความหมายให้เห็นถึงลักษณะในการประกอบพิธีกรรมการเรียกขวัญเขาและวิถีชีวิตของชาวนา ขั้นตอนในการดำเนินงาน หนึ่ง ประชุมและวางแผน สอง สำรวจค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับการประกอบพิธีกรรมการเรียกขวัญเขาและลงพื้นที่สัมภาษณ์ที่บ้านหลุมเขา ตำบลหลุมเขา อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา และศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากหนังสือและสื่อออนไลน์ สาม วางแผนการดำเนินงาน สร้างสรรค์ประดิษฐ์ท่ารำและทำนองเพลง สี่ จัดเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงและเครื่องแต่งกาย ซึ่งการแต่งกายไปเรียกขวัญเขามีลักษณะโดดเด่นแตกต่างจากชาวนาทั่วไปคือ ต้องแต่งกายให้สวยงาม และที่ต้องใส่ทองไปในการทำพิธีนั้น เพื่อนำไปคล้องต้นเขา เพื่อให้รวงเขามีน้ำหนักเหมือนกับทองคำแท้ ซึ่งเป็นความเชื่อของคนโบราณที่ได้รับการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ห้า กระบวนการคิดและประดิษฐ์ท่ารำ รูปแบบการแสดงและการแปรแถว รูปแบบการแสดงแบ่งออกเป็นสามช่วง ดังนี้ หนึ่ง เป็นการแสดงการเรียกขวัญเขาและกล่าวบทเรียกขวัญเขานำเสนอให้เห็นเสมือนจริง สอง เป็นการรำตีบทเพลงโคราช กล่าวถึงการเรียกขวัญเขาให้มารับเครื่องสังเวยและแต่งตัวให้สวยงามและขอพรแม่โพสพ สาม ดนตรีบรรเลงมโหรีโคราช ผู้แสดงแสดงถึงวิถีชีวิตของชาวนาที่ไปประกอบพิธีกรรมการเรียกขวัญเขา ซึ่งพิธีกรรมการเรียกขวัญเขาก็ยังมีการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน